มีศาลพระภูมิด้วยใช่ไหม
ก็นี่ศาลพระภูมิครับ
เป็นไปได้ไหมว่าเขาวิญญาณเขามาบอกเรา
ก็เป็นไปได้ครับ ไม่แน่ครับอาจจะ
เจ้าที่เจ้าทาง
ครับผม
วิญญาณมาบอกเราด้วยเนาะ
ครับผม
เมื่อวานนี้พี่ทำตกแตกเรื่องอุ๊ย ทำไมมันตกแตกได้ไงวะอาจารย์ไม่เคยเป็นแบบนี้
ใจสั่นใจไม่ดี
ค่ะแต่คิดอยู่ว่าอาจจะเจอแกไม่แต่ไม่คิดว่าเจอแบบนี้นะ อาจจะแกคงจะมีคนเอาไปส่ง หมอดูไม่เคยดูแต่ว่าไปหาพระที่กุมภาวาปี
พระท่านบอกว่า
บอกว่ายังไม่ตายแต่คงจะอาศัยวัดอยู่ เมื่อวานนี้พี่ทำตกแตกเรื่องอุ๊ย ทำไมมันตกแตกได้ไงวะอาจารย์ไม่เคยเป็นแบบนี้
ใจสั่นใจไม่ดี
ค่ะแต่คิดอยู่ว่าอาจจะเจอแกไม่แต่ไม่คิดว่าเจอแบบนี้นะ อาจจะแกคงจะมีคนเอาไปส่ง คิดว่าแกคงมีใครเอาไปให้ที่บ้านอ่ะก็คิดแค่นั้น
สมมุติว่าถ้าใช่แกจริงๆดีใจไหมที่ว่าอย่างน้อยก็เจอแกพาแกกลับบ้านน่ะ
มันก็จะไม่ดีใจอยู่เพราะแกอยู่ด้วยแกจะตีหลายหนแล้ว
ตีพี่อ่ะ
แกจะตีเราหลายหนแต่ว่าก็ไม่ตีนะ
ตาแกหายแล้วพี่แดงเคยไปดูหมอไหม
หมอดูไม่เคยดูแต่ว่าไปหาพระที่กุมภาวาปี
พระท่านบอกว่า
บอกว่ายังไม่ตายแต่คงจะอาศัยวัดอยู่
พระท่านบอกแบบนี้
ก็ไปหาตามวัดเสาร์อาทิตย์ที่แล้วก็ไป
คือไปทุกที่ที่ไปแล้วสบายใจ
วัดป่าอะไรก็ไม่รู้แถวกุมภาวาปีไปหมดแหละ กิ่งพิบูลรักษ์อะไรก็ไปเสาร์อาทิตย์ลูกมาไปดูกันหมด
ก่อนที่จะเจอวันเนี้ยพี่แดงฝันอะไรไหม
ก็ไม่ฝันนะแต่ทำจานตกแตกไป
วันไหน
เมื่อวาน
บอก ที่นี่เรามาเจออะไร
ไอ้คนตัดหญ้านะครับ
ฮะ
คนตัดหญ้านะครับ
พี่ก็มาตัดด้วยไหม
ไม่ผมทำงาน
เขามาถามหาคนหาย
ประมาณเดือนกว่าๆครับ
ใครมาถามหา
ไม่รู้ว่าคนทางไหนไม่รู้เขาแก่เขา
เขามาถามอะไร
มาถามว่าคนแก่ออกจากบ้านหาย
อายุประมาณเท่าไหร่เขาบอกไหมคนบ้านไหน
คนไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหม แต่รู้ว่าเป็นคนแก่แต่ไม่บอกอายุ
ไหน
พี่ชื่ออะไรนายอะไร
นายจอยครับ
ฮะ
นายจอยครับ
นายจอยนามสกุล
สมานวงครับ
ฮะ
สมานวงครับ
สมานวงอายุ
62 ปีครับ
เป็นคนงาน
ในบริษัท อุปกรณ์ก่อสร้างครับ
มีศาลพระภูมิด้วยใช่ไหม
ก็นี่ศาลพระภูมิครับ
เป็นไปได้ไหมว่าเขาวิญญาณเขามาบอกเรา
ก็เป็นไปได้ครับ ไม่แน่ครับอาจจะ
เจ้าที่เจ้าทาง
ครับผม
วิญญาณมาบอกเราด้วยเนาะ
ครับผม
ศาลพระภูมิก็อยู่ตรงนี้พอดี
ครับ
ไปดูสิ
คิดถึงลูกที่พี่ให้หนูดูนะหนูก็คิดที่แกตลอด
พี่แดงเป็นอะไรกับคนหาย
เมีย
อ๋อเป็นเมียบอก
วันที่มาหานี่ให้ลูกๆดูในโอ่งมันไม่ดูให้
เออ
ไม่คิดว่าแกจะมาตายอยู่ตรงนี้เนาะ
พี่แดงเดินลัดไปนู่นอย่าลงไปเดี๋ยวน้ำ เดินลอดลงไป
เนี่ยค่ะแกมานั่งอยู่ตรงเนี้ย
นู่นไปนู่นไปเดินพี่แดงเดินไป
พี่ คิดว่าแกมานอนอยู่ตรงนี้แล้วคืนนั้นเนี่ยเพราะว่าเด็กร้านนี่มันเห็น
ไม่ไปดูรองเท้าดูรองเท้า ดูรองเท้า
เอารองเท้ามา ไม่แต่แกใส่รองเท้าแตะออกจากบ้าน ใส่รองเท้าแตะค่ะ
ถ้าพี่แดงเห็นรองเท้านี่จะจำได้ไหม
ก็น่าจะได้นะ
เหรอ
เกงสีดำไหมขายาว
ไม่กางเกงนี่ยังไม่ชัวร์พี่แดง แต่ว่ารองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าแอดด้าสีขาว
เพราะว่ารูปแกที่บ้านหนองนาคำเนี่ยเขามีวงจรปิดอยู่
เออ
เนี่ยค่ะเลี้ยวเข้าไปตรงเนี้ยเขามีกล้องวงจรปิดเห็น
เออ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 มาพี่แดง
แม่เห็นรองเท้าเนี่ยมันเหมือนรองเท้าที่แม่ซื้อให้เขาเลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ